สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง NVDR ค่ะ และวิธีการใช้ประโยชน์จากมัน แต่ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นหูกับคำว่า NVDR เนาะหรืออาจจะเห็นผ่านตามาบ้าง เดี๋ยววันนี้เพิร์ทจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรคำว่า NVDR ย่อมาจาก Non-Voting Depository Receipt ในการซื้อหุ้นแบบ NVDR เราก็จะได้สิทธิ์เหมือนการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Capital Gain เงินปันผล และสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ NVDR จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการโหวตนะคะ การโหวตในที่นี้ก็คือเหมือนเวลาเราซื้อหุ้นใช่ไหมคะ เราจะได้รับเชิญไป ประชุมนะคะ โหวตเลือกคณะกรรมการ โหวตมติต่างๆของที่ประชุม เพราะฉะนั้น NVDR ก็จะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ การซื้อขาย NVDR ก็ทำได้เหมือนการซื้อขายหุ้นทั่วไปเลยค่ะ ก็คือผ่านโบรกเกอร์แล้วก็ซื้อเท่ากับราคาตลาดค่ะ โดย NVDR เนี่ยก็มีขึ้นเพื่อเหมือนเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนต่างชาตินะคะ โดยปกติเราจะมีด้วยกัน 3 กระดานค่ะ ในส่วนของ local share ก็คือที่เราซื้อขายกันทั่วไปนะคะ แล้วก็ foreign share แล้วก็ NVDR โดยถ้านักลงทุนต่างชาติปกติแล้วเขามาซื้อในกระดานของ local share เขาก็จะได้รับในส่วนของ capital gain คือส่วนต่างราคาอย่างเดียวค่ะ จะไม่ได้รับเงินปันผลและสิทธิ์ในการโหวตนะคะ ถ้าซื้อในกระดาน foreign share จะได้ทั้ง capital gain เงินปันผลและสิทธิ์ในการโหวต ส่วน NVDR ก็จะได้รับในส่วนของ capital gain และเงินปันผลค่ะ จะไม่ได้สิทธิ์ในการโหวตนั่นเองค่ะ และที่ต้องมีหลายทางเลือกให้นักลงทุนชาวต่างชาติ เพราะว่าเขาจะมีข้อจำกัดในการเข้ามาลงทุนในหุ้นของประเทศไทยอยู่นะคะ อย่างเช่นไม่สามารถถือหุ้นได้เกินจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ และถึงแม้เราจะเป็นคนไทยนะคะ เราก็สามารถซื้อขายแบบ NVDR ได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเวลาที่เราจะซื้อขาย NVDR เราจะต้องทำผ่านบริษัทไทย NVDR ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเคยเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ เวลาดูข้อมูลหุ้นว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของหุ้นตัวนั้นๆนะคะ สังเกตว่าแทบทุกตัวเลยจะมีชื่อบริษัทไทย NVDR ติดอันดับผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่นะคะ บางทีเราก็โจ๊กกันขำๆเลยเฮ้ยเขาเป็นใครอะเขาถือหุ้นใหญ่ของทุกบริษัทเลย <laughs> เขาต้องแบบว่ารวยมากแน่ๆเลยนะคะก็ <laughs> เป็นตลาดหลักทรัพย์ของเรานี่เองนะคะ อย่างที่พูดไปแล้วคนไทยอย่างเราก็สามารถซื้อหุ้นแบบ NVDR ได้เช่นเดียวกัน โดยเรามักจะใช้ในกรณีที่เราอาจจะถือหุ้นตัวหนึ่งไว้อยู่แล้ว แล้วก็ได้ต้นทุนที่ดีมากๆ แต่ว่าเรายังอยากได้หุ้นตัวนี้เพิ่ม แล้วก็ไม่อยากให้ต้นทุนเดิมที่ดีมากๆอยู่แล้วเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจากการที่เราถัวเฉลี่ยซื้อหุ้นเพิ่มเข้าไปใช่ไหมคะ เราก็ไปซื้อหุ้นตัวเดิมเนี่ยแหละ ในส่วนของ NVDR มันก็จะได้เป็นชื่อหุ้นตัวนี้ขีด R ต่อท้าย แล้วก็เป็น ทุนที่แยกกันออกมาค่ะ จะไม่ไปรวมกับต้นทุนเดิมนะคะ ทีนี้ในส่วนของการซื้อขายแบบ NVDR ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าใน Streaming การเปิดฟังก์ชัน NVDR อยู่ตรงไหนนะคะ เริ่มจากเปิดแอป Streaming ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปที่ My Menu นะคะ เข้าไปในส่วนของ Setting นะคะ มันจะมี อันแรกเลยเห็นไหมคะ เมนูแรกที่ว่า NVDR เราก็ไปเปิด on ไว้ แล้วเขาก็จะมี pop up ขึ้นมา Do you want to activate NVDR trading ก็คืออันเนี้ยเราจะเปิดโหมด NVDR แล้วนะคะ ให้เรากด confirm ไปค่ะ แล้วก็อย่าลืม save ตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นถ้าเราสมมุติเราไปกดซื้อหุ้น เราก็จะได้หุ้นแบบ NVDR ที่มี เป็นชื่อหุ้นสมมุติอย่างอันนี้เปิด SFLEX อยู่ มันก็จะเป็น SFLEX ขีด R ต่อท้าย เวลาอยู่ในพอร์ตเรานะคะ มันก็จะไม่ไปรวมกับต้นทุนเดิมของเราค่ะ โดยสรุปนะคะ การซื้อหุ้นแบบ NVDR สำหรับคนไทยๆอย่างเราที่จะเอามาใช้นะคะ ก็คือเป็นไปเพื่อการ แยกต้นทุนละกันเนาะ สมมุติเรามีต้นทุนที่ดีมากๆอยู่แล้ว เราอยากซื้อหุ้นเพิ่ม แต่ไม่อยากให้ต้นทุนเดิมเสียเนี่ย เราสามารถมาแยกทุนในการซื้อ NVDR ได้ อีกกรณีหนึ่งก็คือเราอาจจะอยากปล่อยหุ้นตัวเนี้ยรันยาวๆไป แต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะเล่นสั้นๆ เพราะว่าเขาวิ่งแรงดีเหลือเกินนะคะ เราก็ ซื้อ NVDR เพิ่มเนาะ เราก็อาจจะขายตัว NVDR ไปก่อน ทั้งนี้ก็อย่าลืมว่าการซื้อแบบ NVDR เราจะไม่ได้สิทธิ์ในการโหวตนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ใครมีประสบการณ์หรือว่าใช้ NVDR บ่อยๆ อยากจะมาแชร์กันก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะ อยากให้เพิร์ททำคลิปเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเสนอแนะกันมาได้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง Money Hero ของพวกเรานะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ วันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขในวันปีใหม่นะคะ จะได้ลงก่อนปีใหม่ไหมเนี่ย